สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav ครับ วันนี้ก็มีอัปเดตเฟิร์มแวร์ของ Sonicake Pocket Master เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นเวอร์ชันนะถ้าใครยังไม่อัพก็ลองอัพดู ตัวนี้เขาจะแก้อะไรบ้าง เรารอ footswitch อยู่ยังไม่มานะ footswitch ที่เป็น MIDI เขายังไม่ได้ทำมาเขาก็แก้พวกเสียงพวก noise gate พวกอะไรต่างๆ ที่มันมีสัญญาณรบกวนอะไรนี้หลายๆคนที่เป็นชาวต่างชาติเขาบอกว่าเปิดแล้วมันจะมีเสียงงิดงิดงิดอะไรประมาณนั้นนะที่มีคุยมา แล้วก็ตอนนี้ที่เขาทำก็คือทำ loop มานะทำ loop มาก่อนคือ loop จะมี อะไรผมถอดออกดีกว่า pre ขึ้นมา pre กับโพสนะ นี่เราจะเอาไอ้พวก pre กับ post มาใช้งานยังไงนี่เดี๋ยวถอดก่อน กลับไปหน้านี้ก่อนนะ หน้าที่เป็น ใช้ตัว looper นั่นเองมองเห็นไหมlooper แบบนี้เห็นไหมมันมีคำว่า post กับ pre ขึ้นมานะ pre กับ post นะ จะมีข้อดียังไงก็คือตอนก่อนเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนเอฟเฟกได้นะฮะไม่สามารถเปลี่ยนเสียงเอฟเฟกได้ ถ้าเขาใช้ตัวนี้เพิ่มเฟิร์มแวร์เข้ามามันทำให้เวลาเราใช้โพสก็คือเสียงที่ตามหลังเนี่ย pre ก็เหมือนกับมาขยายเบื้องต้นนะ pre อยู่ด้านหน้าเอางั้น pre คือด้านหน้าโพสอยู่ด้านหลังประมาณนั้น ก็คือเสียงที่เราจะเอาเอฟเฟกใส่เข้ามา เราเปิดในโหมดโพสมันจะสามารถที่จะเปลี่ยนเอฟเฟกแล้วก็เล่นเอฟเฟกไปด้วยได้พร้อมกันนะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้โหมด pre เหมือนเดิม เสียงมันก็จะไม่เปลี่ยนนะก็คือเราจะสามารถแก้เอฟเฟกได้ แต่อันนี้มันจะแยกชุดกันเลย แยก channel กันเลย ถ้าเราเปิด pre มันก็บันทึกของ pre เปิดโพสมันก็บันทึกของโพสประมาณนั้นเนาะพอเข้าใจ แต่นี่เราสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกได้แล้วนั่นเองหมายว่าเราเล่นจังหวะกลอง ก็คือตอนนี้กลอง ในเครื่องอ่ะมันจะเป็นแค่ เขาเรียกว่า metronome นะเป็น metronome ติ๊ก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 ให้เราแล้วก็เราเล่นไว้ก่อนแล้วจากนั้นเราก็เอาพวกเสียงในเสียงกลองในโทรศัพท์เนี่ยมาเปิดก็คือเปิดใน tempo เดียวกัน มันก็จะเสียงตรงกันได้เลย ก็คือเปิดบลูทูธเข้ามาอย่างนี้นะเดี๋ยวผมบอกวิธีแล้วกันง่ายๆก็ไม่ได้ยากอะไรนะเดี๋ยวมาลองดูนะฮะตอนนี้ต้องใช้โพสเนาะเพราะเราจะอัดเสียงหลายๆอย่างก็คือเสียงเบสแล้วก็เสียงกีตาร์แล้วก็เปลี่ยนเสียงเอฟเฟกต์อื่นๆออกไปนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะแก้เสียงเอฟเฟกต์ของเก่าอะนะมันจะเป็น pre ใช่ไหมเราเปลี่ยน pre เสร็จปั๊บมันจะเปลี่ยนเสียงเอฟเฟกต์ไปด้วยถ้าเราอัดเอาไว้เนี่ยเราหมุนเอฟเฟกต์ไปตัวอื่นมันจะเป็นเสียงนั้นนั่นเองตรงนี้ถ้าเราอยู่ที่โพสเราสามารถที่จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์เล่นได้นะฮะเสียงมันก็จะไม่ถูกเปลี่ยนไปพร้อมทั้งหมดพร้อมกันนะมาเดี๋ยวมาดูวิธีกันมา โอเคมานะจากจุดเริ่มต้น ถ้าผมจะเล่น loop แบบนี้นะ ผมก็จะไปทำที่มันเป็นตัว metronome ก่อนมาเข้ากดตัวนี้ค้างไว้นะฮะ แล้วก็มาเลือกที่ drum นะฮะเลือกที่ drum แล้วก็กดเปิดไว้เลย ถ้าเราจะเล่นจังหวะไหนนี่ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะเล่นจังหวะไหนนะเอาไว้ก่อนเลย กด นะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ แล้วแต่ ความเร็วอันนี้ความเร็วเราต้องตั้งเพื่อจะได้เวลาเราเล่นกับจังหวะกลองแบบนี้เราต้องตั้งให้ความเร็วเท่ากันนะมันจะได้ตรงกันประมาณนั้นนะแค่นี้ก็เปิดทิ้งไว้อย่างนี้เลยแล้วกดออกไปนะฮะ กดหน้าออกไป กดหน้าออกไปเสียงกลองก็จะดังอยู่เห็นไหมจากนั้นเรากดลูปเข้าไปได้เลยนะกดเข้าลูป กดคู่กันแบบนี้นะฮะมันจะเข้ามาหน้าลูปอย่าลืมเลือกโพสเพราะว่าเราจะใช้เอฟเฟกต์อย่างนี้เรากดตัวปุ่มเนี้ยเพื่อให้มันไปอยู่ที่ด้านบน นี่ด้านบนเป็น P แล้วนะตัวลูกศรสีเหลืองเราก็จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ได้นั่นเอง เปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปที่เราจะเล่นอะไรเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวผมจะเล่นคร่าวๆนะ เป็นเบสผมจะเล่นเป็นเบส เรื่องเบสหนึ่งมองไม่เห็นเนี่ยโอเค basic bass นี่ จากนั้นเราก็เล่นได้เลยเดี๋ยวเสียบเบสเข้าไป แต่ก็ต้องเล่นให้ตรงนะ <laughs> เพราะจังหวะมันบางทีมันก็จะ มันจึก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 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นี่ ก็คือ metronome มันเป็นตัวกำหนดจุดให้เรานั่นเองเราจะได้เล่นให้ตรง เอาใหม่ ผมก็ไม่ตรงละ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ปิดมันมีตัว O คืออัด เขียวคือ play สี่เหลี่ยมคือหยุด X คือลบนะฮะประมาณนั้น ลบข้อมูลนี้ ไม่รู้เล่นอะไรเหมือนกันนะลองดู นี่ที่เล่นไป ไม่ต้องสนใจมันว่าเสียงมันจะมาไม่ตรงกันไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวมันก็จะมาตรงกันเอง เห็นไหมมันจะลิงก์หากันเอง สักพักหนึ่งเสียงตัวที่ เมโทรโนมของเรามันจะกลับมาตรงกันเอง นี่เห็นไหม จากนั้นเราอยู่ที่ P อยู่แล้วนะด้านบน มี P แล้วหมุนให้เป็นเสียงกีตาร์ที่เราต้องการเราจะเล่นเสียงกีตาร์ เดี๋ยวหาเลือกเสียงก่อน แบบนี้เสียงล่องลอยนิดนึงก็ได้ จากนั้นเราก็กด rec ดับมันไปนะ เห็นไหม ดับไปเรียบร้อยแล้วนะนี่ผมไม่ได้เล่นละ อาจจะเปลี่ยนอีกก็ได้เดี๋ยวเปลี่ยนเอฟเฟกต์ หาเสียงก่อน มันไปติดไอเสียงแหลมๆซะด้วยนะไม่เป็นไรเนาะ อย่างนั้นเดี๋ยวผมเลือกเสียงเอฟเฟกต์ที่เราจะ เอาไว้โซโล่เลยก็ได้ จากนั้นเราสามารถเปิดตัวนี้ได้เลย จากบลูทูธเข้ามานะที่มีจังหวะกลองก็คือในแอปพลิเคชัน มันจะลงจังหวะกันเอง นะ เมื่อกี้ผมไปติดดับมันด้วยก็เลยแบบมีเสียง ตอนเปิดเอฟเฟกต์ เปลี่ยนจังหวะอื่น หยุดก่อน เราจะไปเอานู้นออกก่อนก็ได้นะ ตัวที่เป็น metronome กดกลับไปแล้วก็เลือก metronome ปิดไป โอเค แล้วก็ กลับออกไป แล้วก็เข้าที่เหมือนเดิม แล้วก็เปิดเล่นนะฮะ metronome หายไปแล้วก็เปิด เดี๋ยวผมอัด โอ้ย เสียงกลองเข้าไป โอเค เสียงมันดันอัดเข้าไปหลายอย่างเหลือเกิน <laughs> เมื่อกี้พอดับผมไม่ปิดไม่ทันเพราะว่าทั้งเปิดทั้งปิดทั้งเล่นนะประมาณนี้ก็สดไปโอเคมันก็จะทำให้เราเล่นคู่กับจังหวะกลองเปลี่ยนเป็นจังหวะอะไรก็ได้ขอให้ tempo ตรงกันนั่นเองนะฮะแล้วก็มันก็จะลงจังหวะอยู่ดีเราเปลี่ยนเสียงกลองอะไรมันก็จะไปนะในโทรศัพท์แบบนี้อ่ะประมาณนี้เห็นภาพสามารถที่จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ได้แล้วนะสำหรับตัวเวอร์ชันใหม่ 1.12 นะของ Sonicake Pocket Master นะ Looper แก้แล้วเดี๋ยวรอ ตัว footswitch กันต่อไปนะโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ